สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Davis Man ครับผม กลับมาอีกแล้วชุดเดิมเลยนะครับผม เออ อี พี เอ้ยครั้งก่อนนะผม react ของหน้ากากนักร้องนะของหน้ากากตุ๊กๆไปนอกจากชื่อฉันนะครับผมแต่วันนี้มาของคุณอะไรเนี่ย ฝากพี่ๆพิจารณา react เพลง I am Strong ของ Pop Up นะครับผมวงน้องเกิร์ลกรุ๊ปเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดหน่อยได้ไหมครับ ดูแล้วแจ่มใสมาก โอเคแนบลิงก์มาด้วย ก็เลยจะมาดูเพลงนี้นะ Official เอ็ม วี นะครับผม I am Strong นะ Pop Up นะครับ โอเคจะเป็นไงไปดูกันเลย อ่า เปิดมาก็แบบไทยแล้วอะแบ็คพิงปะเนี่ย
ในวันที่ฉันไม่มีใคร แต่ในหัวใจ มันปลุกฉันขึ้นอีกครั้ง แทนน้ำตาแค่มองไปบนฟ้าที่แสนไกล
นี่น่ารัก คนนี้น่ารัก
ฉันจะต้องลุกเดินท่ามกลางผู้คนที่ใจร้าย ฉันจะฝ่าลุกโชนเผาไม่ให้วอดวาย
ฉันจะบิน ฉันจะสู้ ฉันจะอยู่และสู้ไม่ถอย ไม่ท้อท่าทีให้ฉันมีวันนี้และฉันจะเดินต่อ I'm strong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  ดูถูก I don't care สิ่งเสแสร้งฉันนี่แหละฉันเรียนรู้จากในบทกลอนและ
อ่า
I'm strong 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 ฉันได้อยู่ดีๆและเธอมาว่าฉันผิดพูดกันมานะแต่ฉัน
อ่ามีแรป
stupid ไม่ได้คิดมากเธอมันก็แค่เพียงซากสิ่งผงพอที่ทำให้ฉันได้เริ่มต้น
คนค้นหาไว้เป็นตัวตนทำให้เห็นว่าฉันแกร่งร้ายร้ายแรงแรงทำให้เป็นที่เธอไม่ค่อยแสดง
รู้สึกว่ามีผสมผสานเสียงระนาดเข้าไปด้วยนะ
ยอมรับว่าใจที่เคยให้เธอไป มันมากมันหมายจนไม่เคยจะเข้าใจ เธอทำให้ฉันนั้นเจ็บแทบจะตายแต่ฉันจะเดินต่อ
อ่า
I'm strong I'm strong I'm strong I'm strong
เออ มีผสมผสาน
ฉันเรียนรู้จากในบทกลอนและ I'm strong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  แล้วหัวใจที่เคยให้เธอไป
อ่า สวย
เป็นฉันคนเดิมกับเธอที่ร้าย
I can't undo the past.
ฉันเกลียดอดีตไม่ได้ แต่ฉันไม่มีวัน repeat
I'm strong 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 ดูถูกกัน I don't care สวยได้ฉันนี่แหละฉันเรียนรู้จากในตลกและ
I'm strong I'm strong I'm strong I'm strong
I'm strong
ชุดเขาสวยอยู่นะ
I'm strong I'm strong I'm strong.
อ่า Pop Up I am Strong นะของวง Pop Up ใช่ป่ะเขาคือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อวงว่า Pop Up ใช่เปล่าถ้าผิดยังไงคือต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆก็อย่างที่เนี่ยชุดเขาก็นี่คือเป็น T-pop นะครับชุดเขาก็ออกไปทาง K-pop อยู่เหมือนกันนะแต่ยังไม่ละทิ้งความเป็นไทยเราคือมีสลับกลับไปชุดที่แบบอะไรอะคือว่าชุดไทยใช่ชุดไทยนะครับผมแล้วก็ถ้าจะฟังบางช่วงบางตอนอะไอเสียงดนตรีหรือว่าเสียงเพลงมันอะจะมีการผสมผสานระหว่างเพลงดนตรีไทยเข้าไปด้วยน่าจะไม่สุดผมจะมีได้ยินแค่ระนาดกับฉิงฉับตำมงอะไรนี่แหละเออประมาณนี้ก็คือดีมีผสมผสานกับไทยไม่ทิ้งแต่ costume คือสวยสวยน่ารักสดใสมากแล้วก็ strong strong จริงๆคือคือวงนี้คืออะไรของสาวๆวง Pop Up นะสไตล์เกาหลีเฮ้ยไม่ใช่สิสไตล์ดนตรี T-pop เออผสมผสานความไทยเห็นไหมผมบอกแล้วดนตรีไทยท่าเต้นอ่าเห็นเปล่ามันคือจะมีสลับระหว่างเออการ T-pop คือเต้นท่าเต้นสากลกับท่าเต้นของไทยเราใช่ปะที่แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออก็ถือว่าได้อยู่นะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ react คลิปไหนอีกคือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะลองทำคลิปเออแนวอื่นๆดูบ้างนะนอกจาก react หรือว่าเกมอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อทุกวันนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าเออทำอะไรดีวะผมจะไปข้างนอกก็ไม่ได้โควิดโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้และ react ไปพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ